家まで送ってもらいたいの、今夜満たされてたい。
สายทำคอนเทนต์ห้ามพลาด ถ่ายรูปบน BTS รูปและคลิปเนี่ยออกมา feel ดีมากเลยนะคะ
บอก
ว่าใครที่เบื่อทำคอนเทนต์ในคาเฟ่แล้วเนี่ย แนะนำว่าต้องลองมาถ่ายดูค่ะปาเริ่มเลย
ค่ะ
เริ่มจากการเตรียมความพร้อมก่อนนะคะถ่ายรูปนะคะ
เวลา
เราก็จะต้องมีมุมที่ยิ้มเห็นฟันจะเสริมสร้างความมั่นใจนะคะ
โยก็
ด้วย Dental Sweet เจลฟอกฟันขาวที่ไม่มีส่วนผสมของสารที่กัดเนื้อฟันหรือทำให้เสียวฟันเลยค่ะสามารถใช้ได้เป็นประจำเลยค่ะ
เป็น หรือ ค่ะ
ไม่เป็นอันตรายต่อผิวฟันเลยเจลลงบนรางฟอกสีฟัน
แค่บี
และฟอกทิ้งไว้1นาทีแปรงฟันต่อ
และ
แค่นี้ฟันของเราก็ดูขาวสะอาด แถมยังมีฟลูออไรด์บำรุงฟันให้แข็งแรง และยังป้องกันฟันผุอีกด้วยค่ะโปรโมชั่นซื้อ
ตอนนี้
1 แถม 1 ราคา 390 2 แถม 2 680 3 แถม 3 870 บาท และ 4 แถม 4 1,160 บาท ทุกโปรนะคะ แถมรางฟอกฟันด้วยนะ คลิกที่ตะกร้าได้เลยค่ะ พี่เช็คพี่เช็ควันนี้นะคะ เราก็แต่งตัวง่ายๆ สบายๆนะคะ โดยกางเกงยีนขายาวค่ะ แล้วก็เสื้อสีขาว วันนี้มีแอบใส่เข็มขัดด้วยค่ะเปลี่ยนลุคนะคะ
และอยาก
ก็เลยใส่วิกสีดำนะคะ ให้ดูเป็นสาวเกาหลีสาวญี่ปุ่นนิดนึงแล้วก็ไป
วอล และ
และสถานที่ location ที่เราจะไปนะคะ ก็ไปรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ ทุกเวลาช่วงบ่ายๆค่ะ
คน
คือคนจะไม่เยอะเลย หรือแทบจะไม่มีค่ะเริ่มต้นด้วยปลายปลายทางนิดนึงนะคะ
และ
คือคนจะเริ่มลงหมดแล้วในรถไฟฟ้าค่ะด้วยความที่คนน้อยอะทุกคนมันก็จะให้
คือ
feel แบบว่า เฮ้ยทุกอย่างมันเป็นใจให้กับเรา คนไม่เยอะแล้วที่นั่งสีแดงนะคะ แล้วก็ชมวิวแอบนอกเมืองหน่อยนะ มันก็จะสลับกันในเมืองกับนอกเมือง ก็จะเป็น feel เขียวๆบ้างนะคะ เป็นตึกราบ้านช่องบ้างนะคะ สลับกันไปออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่กล้องที่เราใช้เป็นกล้องดิจิตอลนะกล้องไปยาวๆเลยนะคะ
ถ่ายรูป คือตั้ง
background ข้างหลังก็จะเปลี่ยนตลอด เดี๋ยวมีตึกบ้าง เดี๋ยวมีป่าบ้างนะคะ ก็จะได้ feel หรือว่าใครทำคอนเทนต์ TikTok หรือ Reels อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำได้บ้า feel ดีสุดๆว่าจะเป็นกล้องมือถือก็สวยไม่แพ้กันค่ะ
หรือ
นี่เป็นกล้องมือถือนะคะ feel ดีมากแกอยากให้ลองไปนะคะ แต่ต้องเป็นเวลาที่คนไม่เยอะนะ แนะนำเลยทั้งรูปแล้วก็ได้ทั้งชมวิวนะคะ
คือได้ทั้ง
คือคุ้มมากแก และออกมาแล้วนะคะ ข้างนอกสถานีเนี่ยก็ location สวย สามารถถ่ายได้อีกนี่นั่งเหม่อลอยเหม่อถึงใครแอปอยู่นั่นเหม็นแบลก็เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาหรือมีโอกาสได้ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือสายสีอื่น ก็ลองทำคอนเทนต์ถ่ายดูนะทุกคนไปแล้วนะจ๊ะ
อ่ะ
บ๊ายบายจ้า